สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของเปเชครับ เริ่มต้นกันที่เอ็มบัปเป้ปฏิเสธสัญญาฉบับใหม่เปเชหวังย้ายซบมาดริด ตามรายงานของสื่อเมืองน้ำหอมนะครับรายงานว่าคิริยันเอ็มบัปเป้เนี่ยกองหน้าซูเปอร์สตาร์ชาวฝรั่งเศสของเปเชนะครับได้ปฏิเสธต่อสัญญาฉบับใหม่ที่สโมสรเตรียมมอบให้ เอ็มบัปเป้เหลือสัญญากับเปเชนะครับเหลืออีกแค่ 10 เดือนเท่านั้นในสัญญาฉบับปัจจุบันของเขาในถิ่นปาร์คเดแพง เปเชเนี่ยมีความปรารถนาสุดแรงกล้านะครับที่ต่อสัญญากับเอ็มบัปเป้ออกไปให้ได้ก่อนหน้านี้นะครับพวกเขาเนี่ยได้คว้าซูเปอร์สตาร์ชาวเจนไตนะครับดิโลเมสซี่มาร่วมทัพแล้วแม้ว่าจะต้องแบกรับค่าเหนื่อยมหาศาลถึง 650,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์แต่พวกเขานี่มีความคาดหวังว่าการได้เมสซี่มาในถิ่นปาร์คเดแพงเนี่ยจะสามารถโน้มน้าวให้เอ็มบัปเป้เปลี่ยนใจต่อสัญญาอยู่กับสโมสรต่อไป แต่ทางด้านราชันชุดขาวนะครับเรอัลมาดริดเนี่ยก็ชื่นชอบซูเปอร์สตาร์ชาวฝรั่งเศสรายนี้มานานแล้วนะครับและต้องการที่จะพรากเขาเนี่ยมาจากปารีสแซงต์แชร์แมงเพื่อที่จะไปสร้างตำนานให้กับราชันชุดขาวว่ากันว่านะครับนอกจากราชันชุดขาวแล้วนะครับที่แสดงตัวอย่างชัดเจนที่ต้องการได้เอ็มบัปเป้ไปร่วมทัพแล้วนะครับยังมีสโมสรยักษ์ใหญ่จากเวทีพรีเมียร์ลีกอย่างหงแดงลิเวอร์พูลก็ให้ความสนใจกองหน้าชาวฝรั่งเศสรายนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ทำให้เอ็มบัปเป้เองเนี่ยปัดต่อสัญญาฉบับใหม่กับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับออกไปก่อนเนื่องจากเจ้าตัวนั้นต้องการอยากจะเปิดเส้นทางที่เลือกเอาไว้นะครับในการพิจารณาในการย้ายทีมรอบต่อไป ก่อนหน้านี้นะครับนอกจากเมสซี่แล้วเนี่ยสโมสรเศรษฐีในฝรั่งเศสยังได้กวาดต้อนดาวดังมามากมายทั้งเซร์คิโอ รามอสจากเรอัลมาดริด วานาดูมิดฟิลด์จากลิเวอร์พูล ดอนนารุมม่าผู้รักษาประตูแชมป์ยูโร 2020 จากงูใหญ่อินเตอร์มิลานมาร่วมทัพตามรายงานของสื่อก้องโลกอย่างมาก้าครับในแดนกระทิงดุรายงานว่า เอ็มบัปเป้นะครับดีกรีแชมป์โลกได้แจ้งกับเปเชแล้วนะครับว่าเขาไม่สนที่ต่อสัญญาในถิ่นปาร์คเดแพงออกไปแล้วก็ในวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับเจ้าตัวนั้นแสดงจุดยืนของตัวเองครั้งหนึ่งกับ นัสเซอร์อันเคเลฟีประธานสโมสรของปารีสแซงต์แชร์แมงว่าไม่ต้องการจะต่อสัญญา อยู่กับทีมต่อไปแต่ประสงค์อยากจะย้ายออกไปเพื่อร่วมทัพกับราชันชุดขาวเรอัลมาดริด รายงานยังระบุเพิ่มเติมว่าเปเชนะครับได้ยื่นสัญญาฉบับใหม่ที่มีค่าเหนื่อยเทียบเท่ากับซูเปอร์สตาร์อีกรายในถิ่นปาร์คเดแพงอย่างเนย์มาร์ให้เอ็มบัปเป้พิจารณาแล้วโดยสัญญาดังกล่าวนะครับยาวถึง 2027 หรืออีก 6 ปีนั่นเองแต่อดีตกองหน้าโมนาโกรายนี้นะครับก็ได้ตอบไปแล้วเช่นกันว่าเขาได้ตัดสินใจแล้วที่ย้ายออกจากสโมสรไปในซัมเมอร์นี้เอ็มบัปเป้นะครับหวังจะย้ายออกจากสโมสรไปในซัมเมอร์นี้อย่างมีความสุขโดยไม่ทำให้แฟนๆในถิ่นปาร์คเดแพงเนี่ยผิดหวังก่อนตลาดการซื้อขายนักเตะในซัมเมอร์นี้จะปิดตัวลงไปวันที่ 31 สิงหาคมนี้ ว่ากันว่าเอ็มบัปเป้นะครับได้ส่งสัญญาณเตือนเปแอสเชเราเช่นกันว่าถ้าสโมสรไม่ยอมปล่อยเขาออกไปในซัมเมอร์นี้เขาก็พร้อมที่ออกเดินทางตามหาความฝันแบบฟรีค่าตัวในซัมเมอร์หน้าในขณะที่สื่อสิ่งพิมพ์ในแดนกระทิงดุรายงานว่าเรอัลมาดริดนะครับเองกำลังชั่งน้ำหนักกับการยื่นเป้าหมายหลักของพวกเขาในซัมเมอร์นี้อยู่เช่นเดียวกันและตอนนี้พวกเขาเหลือเวลาไม่มากราชันชุดขาวหวังว่าเปแอสเชนั้นจะเต็มใจในการเจรจาเกี่ยวกับดีลนี้แต่ถ้าพวกเขาเนี่ยไม่เต็มใจที่เจรจาด้วยมาดริดก็ยอมรับและยอมรออีก1ปีและพร้อมจะพรากเอ็มบัปเป้นั้นจากอ้อมกอดของเขาโดยไม่ควักจ่ายแม้แต่บาทเดียวในซัมเมอร์หน้าซึ่งตอนนี้สถานการณ์ดังกล่าวจึงทำให้สโมสร เงินถุงเงินถังอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับตกอยู่ในสถานการณ์ที่กลืนไม่ได้คายไม่ออกถ้าพวกเขานะครับไม่คิดถึงในแง่ของการทำธุรกิจก็สมเหตุสมผลที่จะยอมขายเอ็มบัปเป้ออกไปในซัมเมอร์นี้เพราะถ้าเขาปล่อยวางล่วงหน้าไปถึงซัมเมอร์หน้านั่นแปลว่าพวกเขานะครับจะไม่ได้เงินแม้แต่แดงเดียวเป็นค่าตัวของกองหน้าซูเปอร์สตาร์รายนี้ของพวกเขาเลยหลายฝ่ายเชื่อว่าเอ็มบัปเป้นะครับได้ตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของเขาไปนานแล้วนะครับว่าเขาเกิดมาเพื่อไปเล่นให้กับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดในสักวันและตอนนี้เขาคิดว่าถึงเวลาที่เหมาะสมสำหรับเขาแล้วนะครับที่จะออกไปหาความท้าทายครั้งใหม่บนเส้นทางลูกหนังที่เขากำหนดขึ้นเองต่อไปแต่เรื่องเดียวที่ทำให้ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับยังตัดสินใจไม่ได้นั่นก็คือความฝันและเป้าหมายสูงสุดของสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับที่จะประสบความสำเร็จด้วยการคว้าถ้วยบิ๊กเอียร์หรือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ยังไม่ได้รับการเติมเต็มเพราะฉะนั้นนะครับพวกเขาอาจจะเลือกที่จะเสี่ยงด้วยการเก็บเอ็มบัปเป้ ไว้เพื่อสร้างสามประสานในแนวรุกที่โลกนี้ไม่เคยฝันไว้ว่าจะได้เห็นซึ่งประกอบด้วยเอ็มบัปเป้เนย์มาร์และเมสซี่เพื่อเป็นการเติมสู่ความสำเร็จด้วยการก้าวขึ้นมาเป็นเจ้ายุโรปให้ได้เสียก่อน แม้อาจจะเสียเอ็มบัปเป้ไปนะครับแบบไร้ค่าตัวในซัมเมอร์หน้าก็ยอมรับมัน สำหรับข่าวต่อมาครับลิเวอร์พูลครับรอเซ็นสัญญาคว้าตัวเอ็มบัปเป้ร่วมทัพซัมเมอร์หน้า ลิเวอร์พูลยังลุ้นคว้าคีเลียนเอ็มบัปเป้นะครับดาวยิงของเปแอสเชเนี่ยมาร่วมทัพแต่จะขอรอเซ็นร่วมทีมแบบไม่มีค่าตัวในช่วงซัมเมอร์หน้า เอ็มบัปเป้กองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสนะครับของปารีสแซงต์แชร์แมงนั้นเนี่ย สื่อชื่อดังของอังกฤษนะครับออกมารายงานว่าลิเวอร์พูลนั้นทีมยักษ์ใหญ่จากพรีเมียร์ลีกเตรียมแผนที่เซ็นสัญญาคว้าตัวเอ็มบัปเป้กองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสของปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับมาเสริมทัพแบบไร้ค่าตัวในช่วงซัมเมอร์หน้าเวลานี้เอ็มบัปเป้เหลือสัญญากับเปแอสเชนะครับอีกแค่ปีเดียวเท่านั้นและเจ้าตัวเนี่ยยังไม่มีท่าทีว่าจะต่อสัญญาแต่อย่างใดหากเอ็มบัปเป้นะครับตัดสินใจไม่ต่อสัญญาใหม่และอยู่ค้าแข่งกับทีมต่อไปฤดูกาลนี้ยังไม่ย้ายออกไปทีมอื่นในซัมเมอร์นี้แต่ก็มีข่าวมาว่าลิเวอร์พูลนั้นกำลังเตรียมแผนที่จะคว้าตัวหัวหอกวัย 22 ปีรายนี้มาร่วมทีมแบบฟรีๆหลังจากหมดสัญญาแล้วโดยรายงานยังระบุเพิ่มเติมอีกนะครับว่าเอ็มบัปเป้เองเนี่ยก็มีความสนใจที่อยากจะย้ายมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกเหมือนกันและก็มีแนวโน้มที่เจรจากับลิเวอร์พูลด้วยทว่าทัพหงแดงนะครับก็มีคู่แข่งที่สำคัญอย่างเรอัลมาดริดยักษ์ใหญ่แห่งลีกาสเปนที่ต้องการได้ตัวของดาวยิงฝรั่งเศสรายนี้ไปร่วมทัพเช่นเดียวกันครับ สำหรับข่าวต่อมาครับ PSG ครับเตรียมทุ่มงบอีกครั้งหนึ่งเพื่อเสนอค่าเหนื่อย 600,000 ปอนด์หรือประมาณ 27.8 ล้านบาทนะครับต่อสัปดาห์เพื่อคว้าปอล ป็อกบานะครับกองกลางทีมชาติฝรั่งเศสจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สำนักข่าวอินดิเพนเดนต์นะครับรายงานว่าปารีสเองเนี่ยที่ก่อนหน้านี้นะครับเพิ่งสร้างความฮือฮาด้วยการคว้าเมสซี่ยอดดาวยิงจากบาร์เซโลนามาเป็นสมาชิกใหม่ของทีมล่าสุดมีการเปิดเผยแล้วว่าพวกเขาเนี่ยพร้อมทุ่มเงินก้อนโตอีกครั้งหนึ่งโดยควักค่าเหนื่อยประมาณ 600,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์หรือประมาณ 27.8 ล้านบาทเพื่อคว้าตัวปอล ป็อกบากองกลางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาร่วมทีมโดยทาง PSG เองนะครับพร้อมจะยื่นข้อเสนอดังกล่าวหากป็อกบานั้นยอมย้ายมาร่วมทีมแบบไร้ค่าตัวในปี 2022 หลังจากที่เขาหมดสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งจะสิ้นสุดเมื่อจบฤดูกาลนี้หากเจ้าตัวนะครับไม่ขยายสัญญาใหม่กับทีม